สวัสดีครับพี่แก้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับเป็นไงฮะนักศึกษาของเรากวนไหมครับ
อ๋อก็เรียบร้อยค่ะแต่ค่อนข้างจะเงียบ
อ่าโอเค
พูดน้อย
อ่าครับ ก็
แต่ก็เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
โอเคครับไม่สร้างปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้คุณแก้วสบายดีไหมครับ
<laughs> ค่ะสบายดีค่ะ
บริษัทเป็นไงบ้างครับ
บริษัทก็ มีการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงข้างภายในก็มีการ reorganize อะไรกันบ้าง
ครับอ๋อ
ค่ะ
พี่ดูแลนักศึกษาอยู่หลายคนไหมครับตอนนี้
ก็มี สามคนค่ะ
อ๋อครับ
สามคนมีจากวลัยลักษณ์หนึ่งท่าน แล้วก็มีจากล้านนาตากหนึ่งท่านแล้วก็จะมีจากมกรุงเทพอีกหนึ่งท่านค่ะ
อืมมาจากหลายที่หลากหลายนะฮะ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดหรือว่า
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ
อ๋อโอเคครับ ทำโปรเจกต์เดียวกันไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
มีของวลัยลักษณ์กับล้านนาตากเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ร่วมกัน คือนักศึกษาท่านหนึ่งเนี่ยจะทำเรื่องของ
อ๋อครับ
Database ส่วนของวลัยลักษณ์ก็คือน้องเบสเนี่ยก็จะทำเป็นก็คือต้องใช้ฐานข้อมูลจาก Database
ครับ
มาส่งเป็น Auto Mail
อ๋อครับโอเค
ก็คือเรียกว่าทำร่วมกัน
ครับ
ส่วนนักศึกษาอีกคนนึงก็จะเป็นดูแลในเรื่องของอันนั้นเป็นเด็กเอกอังกฤษก็จะแตกต่างไปเด็กสองคนนี้จะเป็นเอกคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อโอเคฮะอ๋อ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับน้องนักศึกษาสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้น้องไปตามคุณแก้วมาคุยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นไงปรับตัวได้ไหม
ครับก็ตอนนี้ก็ปรับตัวได้ดีกว่าตอนมาแรกๆครับอาจารย์
อืมเออ ไม่ค่อยเครียดแล้วใช่ไหม
ครับก็ดีขึ้นกว่าช่วงแรกแล้ว
เออ แล้วพักที่ไหนตอนนี้ได้เปลี่ยนหอยัง
โอ้พักตอนนี้ยังพักอยู่หลังนิคมเหมือนเดิมเลย
ที่เดิมเหรอ
ครับที่เดิมที่มา
เออ แล้วไปกลับกับใครอ่ะ
ไปกลับก็จะมีพี่เขาจะฝากไปกับ พี่เขาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทเหมือนกัน
อืมอืม
ครับครับ
ถ้าเขารับนี่ทำงานไหมที่นี่เนี่ยชอบไหม
อาจจะไกลไปสักหน่อยนะอาจารย์แต่ก็ทำงานก็สวัสดิการอะไรก็ดีเลยก็ดี
เออ
ที่นี่
สังคมก็อยู่ได้ ตอนนี้เขาให้ตังค์เท่าไหร่
ให้ตังค์เขาประมาณเดือนละ9,000ก็วันประมาณเฉลี่ยวันละ300
โอเค ใครดูแลโดยตรงเนี่ยคุณ
ก็พี่แก้ว
แก้วเลยใช่ไหมอ๋อ
เป็นแบบที่ปรึกษาของนี่
อืมอืมโอเค เยี่ยมแล้ว ไอ้ที่เรียนมานี่ วิชาอะไรที่ได้ใช้ มากๆเลย ตอนทำสาหกิจเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็นั่นแหละก็ โปรแกรมที่เรียนมาหลายภาษา
อืม
ก็เหมือนบริษัทไหนต้องการเขียนภาษาอะไรก็เหมือนที่นี่ PHP ก็เรียนมา ที่อาจารย์สอนที่ห้องก็เรียนมา ก็ได้ความรู้ก็มีพื้นฐานอยู่แต่
อืม
จะเอามาใช้จริงก็ยังไม่ได้ลองคือไม่ได้ลองออกมาทำงานจริง
อืม
ก็ ออกมาประยุกต์กับการทำงานก็ตาม requirement ของพี่ก็ตามความต้องการของพี่ก็จะทำออกมาได้
แสดงว่า สหกิจศึกษานี้ช่วยให้เราได้ เอาความรู้ที่เรียนมาได้ใช้จริง
ครับได้
แล้ว
ครับแล้วได้ลองเอามาใช้จริงก่อน เราจะรู้ว่าเราสามารถจบไปแล้วก็สามารถไปทำงานได้ไหมอาจารย์ก็ได้ลองทำงานดูก่อนเหมือนกับได้ลองทำงานจริง
อือฮึ อือฮึ อือฮึคุณแก้วครับโดยรวมแล้วนักศึกษาเป็นไงบ้างครับใน การ รู้สึกว่า เป็นอุปสรรค คุณแก้วครับโดยรวมแล้วนักศึกษาของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ โดยทั่วไปก็เรียบร้อยดีนะคะมาตอนเช้าตอนเย็นก็ตามเวลาปกติของบริษัทแต่ค่อนข้างจะเงียบไปสักหน่อยค่ะ
อ๋อฮะเป็นไงฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นอุปสรรคกับการทำงานไหมครับที่เขาเงียบๆเนี่ย
ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะก็เพียงแต่เรากังวลว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ถ้าเกิดเขามีคำถามเขาจะถามเราไหม
อืมแล้วจริงๆนี่เขาถามไหมฮะ
เขาก็มาถามนะคะอย่างเราอธิบาย
ครับ
scope งานไปเขาก็มาสอบถามเพิ่มเติมแต่โดยทั่วไปแล้วเขาจะคุยกับเพื่อนเขาเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ร่วมกันกับนักศึกษาอีกท่านหนึ่งเขาก็จะคุยกันสองคนค่ะ
โอเค ครับ อ๋อโอเคครับ So Apidate, would you please give us a presentation about your work so that if you have any problem or question, we can help you out, please.
Topic project automatic trainee request system. This objective this project creating the automatic trainee request system to content and inform the new for cooperative education student by email.
Scope this project, setting the time to send the email every 6 months, be able to send the email in group depend on the time that student start working. Student be able to update their mail and data that can use for this project for 3 weeks. Creating automatic mail system for 4 weeks. Creating automatic mail system for 2 weeks. Creating and a manual and reports.
Okay.
Okay.
Write them down in Thai because Western Digital has trainee from around the world.
For this project, the first phase is for Thai co-op only.
Oh, okay.
And if it is effective, we provide to the next phase, maybe send to foreigner
Mm-hmm.
student also.
Okay. Okay, I see. Alright. ครับในนามของมวลัยลักษณ์นะฮะสหกิจศึกษาผมขอขอบคุณคุณแก้วที่ช่วยดูแลนักศึกษาสหกิจของเรานะฮะถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อผมได้ทันทีนะครับจะได้ช่วยกันดูแลแล้วก็หวังว่าเราจะได้ส่งนักศึกษาสหกิจมาที่นี่เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ครับ โอเคนะครับประเด็น
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมธีรศักดิ์สงวนมนศักดิ์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาว่าจ้างของ Western Digital นะครับแล้วก็เป็นผู้ดูแลโครงการสหกิจศึกษาของบริษัทนะครับก็ การทำสหกิจศึกษาก็เพื่อที่จะพัฒนาให้ นิสิตนักศึกษา ได้มีโอกาสในการปฏิบัติงานจริงนะครับโดยที่มีระบบ นะครับแล้วก็ เพื่อที่จะ เตรียมให้เขาเนี่ยนะครับมาเป็นพนักงานในอนาคตด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เองเราก็ทำไปถึงขั้นในการทำความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับสำหรับ ถามว่าสหกิจศึกษากับ มหาลัยวลัยลักษณ์เราก็มีความร่วมมือกันพอสมควรนะครับก็หลายปีมา ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักศึกษาของคณะวิศวะนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายๆเองก็จะเริ่มมีทางด้านไอทีนะครับซึ่ง ยังมองว่าตลาดในความต้องการของ นักศึกษาที่จะมาฝึกแล้วก็มาใช้ประสบการณ์ในสถานประกอบการเนี่ยจะมีมากขึ้น ซึ่งนักศึกษาเองเท่าที่สัมผัสมาของวลัยลักษณ์เองมีความตั้งใจในการที่ ทำงานนะครับปฏิบัติงานอย่างดี